ปั๊มโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีกี่ชนิดนะครับแล้วเราเลือกใช้ยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ
ก่อนอื่นเนี่ยถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับเพื่อนๆช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีเนื้อหาใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ
ปั๊มโซลาร์เซลล์ที่ผมจะพูดถึงในที่นี้นะครับจะเป็นการใช้งานสำหรับการเกษตรนะครับเป็นหลักนะไม่รวมปั๊มที่ใช้ตามบ้านนะครับข้อแตกต่างสำหรับการใช้งานสองประเภทนี้เนี่ยก็คือระบบปั๊มน้ำที่สำหรับบ้านเนี่ยมันต้องเปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับไม่มีแดดเนี่ยก็ต้องเปิดได้เนาะแบบนี้เนี่ยมันจะใช้ระบบ off grid ธรรมดาทั่วไปนะครับจำเป็นต้องมีแบตเตอรี่นะครับแต่ระบบที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นระบบปั๊มน้ำเพื่อการเกษตรนะครับคือไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะส่วนมากเนี่ยจะเน้นที่การมีน้ำเพียงพอนะครับแต่ไม่ได้สนใจเรื่องของเวลาที่ใช้นะครับอย่างเช่นการสูบน้ำเข้านาการรดน้ำในสวนหรือว่าในไร่การรดน้ำต้นไม้เนี่ยโดยแค่เป็นการกำหนดปริมาณน้ำที่ต้องการนะทีนี้ปั๊มที่ใช้ในระบบโซล่าเนี่ยมันจะมีอยู่สองระบบด้วยกันนะครับก็คือระบบ เอ ซี แล้วก็ระบบ ดี ซี นะครับเดี๋ยวเราดูในส่วนประกอบของระบบกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงราคาในตอนท้ายๆเนาะปั๊ม เอ ซี เนี่ยปกติมันจะมีทั้งหนึ่งเฟสแล้วก็สามเฟสนะครับซึ่งมันก็เหมือนกับปั๊มปกติทั่วไปนะครับแต่ว่ามันจะมีตัวแปลงไฟจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับหรือว่าที่เราเรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับแต่ในอินเวอร์เตอร์ตัวนี้จะมีตัว control ปั๊มน้ำอยู่ด้วยนะครับโดยอินเวอร์เตอร์สำหรับปั๊มน้ำเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากอินเวอร์เตอร์ปกตินะครับก็คือมันจะปรับความถี่ของไฟฟ้าได้นะมันก็เลยไม่สามารถที่จะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วๆไปได้นะครับหากเป็นระบบ ดี ซี เนี่ยมันจะไม่ต้องใช้อินเวอร์เตอร์นะแต่ยังต้องการตัว control ปั๊มน้ำอยู่ดีนะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยมันจะติดมากับตัวปั๊มเลยนะครับอย่างในรูปที่เพื่อนๆเห็นนะครับตัว control จะอยู่บริเวณประมาณนี้นะดังนั้นเนี่ยเราดูแค่นี้เนี่ยเราก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าหากเราเทียบทั้งระบบเนี่ยระบบ ดี ซี จะมีราคาที่ถูกกว่าระบบ เอ ซี นะครับเพราะว่ามันไม่ต้องมีอินเวอร์เตอร์ถูกไหมแต่ถ้าเรามองเฉพาะตัวปั๊มเนี่ยปั๊ม ดี ซี จะมีราคาที่แพงกว่านะส่วนในระบบ เอ ซี เนี่ยมันจะมีข้อดีนะครับก็คือมันสามารถที่จะสลับไปใช้ไฟบ้านได้นะครับโดยใช้ เอ ที เอส ก็ได้หรือว่า Auto Transfer Switch นะครับหรือว่าอินเวอร์เตอร์บางรุ่นเนี่ยจะสามารถผสมไฟบ้านได้นะเป็นลักษณะของไฮบริดนะรวมถึงระบบ เอ ซี เนี่ยจะสามารถหาปั๊มขนาดใหญ่ๆได้ง่ายกว่านะครับการซ่อมแซมก็ง่ายกว่าแล้วก็มีความทนทานมากกว่านะครับส่วนใครจะเลือกระบบแบบไหนเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่เริ่มจากศูนย์เลยเนี่ยไม่ได้มีปั๊มอยู่แล้วนะครับแล้วกะว่าจะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเนี่ยใช้ระบบ ดี ซี ไปเลยก็ได้นะครับแต่หากเป็นปั๊มขนาดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยแล้วกังวลเรื่องของการดูแลรักษาอาจจะใช้เป็นปั๊ม เอ ซี แทนนะครับทีนี้เรามาถึงเรื่องของประเภทปั๊มกันบ้างนะครับหลักๆปั๊มที่เราได้ยินกันเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก สามสี่ ชนิดนะครับแต่สำหรับงานเกษตรเนี่ยเราจะใช้หลักๆอยู่แค่สองชนิดเท่านั้นเองเนาะก็คือเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับกับปั๊มบาดาลนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปั๊มสองชนิดนี้เนี่ยมันก็จะมีแยกย่อยกันไปอีกนะครับแบ่งตามประเภทการทำงานออกไปอีกนะครับแต่เราไม่ต้องไปสนใจนะเอาเป็นว่าสำหรับบ้านเราเนี่ยสำหรับประเทศไทยเนี่ยถ้าเราต้องการสูบน้ำปริมาณมากๆเนี่ยเช่นสูบน้ำเข้านาสูบน้ำเข้าบ่อเนี่ยไม่ได้ต้องการสูบน้ำจากพื้นที่ต่ำขึ้นไปพื้นที่สูงเนี่ยแบบนี้เราใช้ปั๊มหอยโข่งไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการจะสูบน้ำจากที่ต่ำขึ้นที่สูงนะครับอย่างเช่นบ่อบาดาลนะแบบนี้ต้องใช้ปั๊ม submerse นะครับสำหรับบ่อบาดาลครับง่ายๆเนี่ยการเลือกใช้จะมีแค่นี้นะครับ ส่วนวิธีการต่อปั๊มประเภทต่างๆเนี่ยผมคงไม่ได้ลงรายละเอียดนะ เพราะผมเห็นว่ามียูทูบเบอร์หลายคนนะครับทำไว้ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะ ตัวอย่างเช่น สมมติว่าใครอยากทำระบบรดน้ำสวนขนาดเล็กนะครับ ต้องการใช้ปั๊มขนาดเล็กๆที่หาซื้อได้ง่ายตาม Shopee Lazada นะ ลองไปดูคลิปของพี่สมชาย ดี ไอ วาย นะครับ คลิปเนี่ยชื่อว่าการติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ถ้าใครต้องการทำระบบการเกษตรนะครับไร่นาแบบจริงจังขึ้นมาหน่อยนะครับ ลองดูคลิปติดตั้งปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ขนาด สอง นิ้วนะครับของช่องบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือช่องพี่หมีโซลาร์เซลล์นะก็จะมีเทคนิคต่างๆสำหรับการต่อปั๊มหอยโข่งเป็นต้นนะครับหรือใครต้องการทำปั๊มสำหรับบ่อบาดาลนะครับไปดูคลิปที่วิธีการเลือกใช้ปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับผมว่าทั้ง สาม ช่องเนี่ยทำไว้ละเอียดมากนะครับลองไปดูวิธีการต่อได้นะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปทั้งหมดนะส่วนในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการคำนวณขนาดปั๊มนะครับแล้วก็การคำนวณจำนวนแผงโซล่าที่ต้องใช้นะครับก็วันนี้ประมาณนี้นะครับยังไงขอบคุณที่ฟังจนจบถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็อย่าลืมไปติดตามเนื้อหาดีๆบทความใหม่ๆที่เว็บไซต์ energy for dummies dot com ด้วยนะครับวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ